الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์นะครับที่ พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเรานะครับเพื่อที่จะทดสอบเรานะครับว่า เรานั้นได้ใช้เนียมัตเหล่านี้ที่พระองค์ประทานให้กับเรานั้น ไปในทางขอบคุณหรือว่าไปในทางที่จะ เนรคุณหรือว่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสิ่งที่ปรากฏขึ้น ในวิกฤตต่างๆนั้นเป็นไปตามที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงบอกไว้แล้วในอัลกุรอานทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับมันก็ ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่สาหัสสากรรจ์อะไรมากนะครับเพราะอัลลอฮ์นั้นได้บอกไว้ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون นะครับซึ่งมีความหมายว่า ความเสียหายนั้นมันเกิดขึ้นมันปรากฏขึ้นบนหน้าแผ่นดินนั้นนะครับแล้วก็ใน น้ำในท้องทะเลนั้น อันเนื่องมาจากน้ำมือของมนุษย์นั้น ได้ก่อขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรเพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้ให้พวกเขานั้นลิ้มรสบางส่วนนะครับบางส่วนเท่านั้นนะครับที่พวกเขานั้นได้กระทำนะครับ ความเสียหายนั้นนะครับ เพื่อว่าพวกเขานั้นจะได้กลับตัวกลับใจนะครับเพราะนั้น เรื่องไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 เนี่ยนะครับ มันเป็น ถือว่ามันเป็น โรคระบาดที่ยังไม่รุนแรงนะครับ นี่คือสิ่งที่บางส่วนเท่านั้นที่อัลลอฮ์ส่งมานะครับมัน มีฤทธิ์จำกัดนะครับมันไม่ได้ไปตามอากาศนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรานั้น ได้รอดพ้นออกไปจาก หายนะอันนี้นะครับก็คือโรคระบาดอันนี้แล้วอัลลอฮ์ทรงกำจัดไปจากพวกเราแล้วจากมนุษย์แล้วนั้นน่ะแต่ถ้าเรายังไม่กลับไปหาอัลลอฮ์เรายังคงฝ่าฝืนเรายังคงดื้อรั้นอยู่นะครับในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั้น ภายภาคหน้านั้นอัลลอฮ์อาจจะส่ง โรคที่รุนแรงมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นโรคที่มาทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่มันแพร่กระจายไปทางโทรศัพท์หรือว่าแพร่กระจายไปทางที่รุนแรงมากกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้น ได้รับบทเรียนที่ล้ำค่านะครับจาก อะไร จากโรคระบาดอันนี้ที่อัลลอฮ์ส่งมาให้กับเราเพื่อที่ว่าจะขู่เราให้กลัวแล้วก็ให้เรารู้สึกสำนึกว่าเรานั้นให้เราทุกคนนั้นตรวจสอบตัวเองว่าเราก็กำลังทำผิดพลาดอะไรบ้างหรือเปล่าที่ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงกริ้วโกรธนะครับทุกคนนั้น อาจจะมีส่วนร่วมในการที่ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงกริ้วโกรธนะครับ ทุกๆอะไรทุกๆระดับทุกๆชนทุกๆชั้นแล้วก็ทุกๆอาชีพนะครับที่ว่า ยกตัวอย่างเช่นว่าให้เรานั้นกลับมา ตรวจสอบตัวเราเองว่าในฐานะที่เป็นพ่อในฐานะที่เป็นลูกนั้นนะครับเราได้ทำตาม อามานะห์หรือยังนะครับที่อัลลอฮ์ให้อามานะห์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอามานะห์หมดนั้นน่ะแต่ละคนแต่ละคนนั้นน่ะได้ทำตามอามานะห์ที่ถูกมอบหมายแล้วหรือยังผู้นำนะครับได้ทำตามอามานะห์แล้วหรือยังแล้วก็พ่อซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนั้นได้ทำตามอามานะห์แล้วหรือยังแล้วก็ลูกนะครับได้ทำตามอามานะห์แล้วหรือยังเพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างนั้นน่ะทุกวันนี้นั้นเทคโนโลยีนั้นน่ะมันทำให้คนนั้นน่ะห่างไกลจากอัลลอฮ์นะครับเทคโนโลยีนั้นน่ะทำให้คนเป็นลูกนั้นน่ะ กตัญญูอกตัญญูนะครับเนรคุณต่อพ่อแม่นะครับอันเนื่องจากเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างที่ ให้เรานั้นตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่า เรานั้นมีส่วนในการที่จะทำให้อัลลอฮ์กริ้วโกรธหรือเปล่าด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงได้ส่งอะไรส่งโรคระบาดอันนี้มานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ตรวจสอบตัวเองว่าในขณะที่อัลลอฮ์นั้นให้สามีนั้นเป็นผู้นำภรรยาที่จะต้องตามแต่ทุกวันนี้นั้นให้ตรวจสอบว่าภรรยานั้นต้องการที่จะเป็นผู้นำแล้วก็สามีนั้นเป็นผู้ตามหรือเปล่านะครับเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้เราตรวจสอบแล้วก็แม้แต่ ระดับผู้นำนั้นนะครับ ในผู้นำในระดับผู้นำนั้น การที่จะได้มาซึ่งผู้นำนั้นเป็นไปตามขั้นตอนแห่งอิสลามบริสุทธิ์หรือเปล่านะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งว่าในประเทศอาหรับนะครับในประเทศอาหรับนั้น ผู้นำที่ว่าอุลามะนั้นคือ ผู้ที่ว่า จะต้องนำแม้กษัตริย์นะครับแต่ทุกวันนี้ อุลามะนั้นได้ทำบทบาทของเขาแล้วหรือยังหรือว่าเป็นผู้นำที่ว่าอุลามะอุสซูนะครับเป็นอุลามะที่เลวๆที่ว่า ชื่อสิทธิ์สายเสียงแล้วก็ อะไรแล้วก็ตามคำ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำหรือว่าผู้นำประเทศนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ แล้วก็ผู้นำอุลามะที่ต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศนั้นกลับถูกยัดเข้าไปในคุกกลับถูกจับใส่โยนเข้าไปในคุกนั้นนี่คือสถานการณ์ที่ เหล่านี้นั้นเป็นสถานการณ์ส่วนหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธแล้วก็ทรงส่งโรคระบาดนี้มานะครับเพราะฉะนั้นก็ เช่นเดียวกันในหมู่คนที่ว่าเป็นอุลามะเป็นผู้ที่มีความรู้นั้นเราก็ต้องตรวจสอบตัวเราเองว่าเรานั้นได้เอาความรู้นั้นมาใช้ปฏิบัติเพื่อที่ว่าจะให้อัลลอฮ์ทรงพึงพอใจแล้วหรือยังหรือว่าเราเพียงแต่เป่าประกาศพูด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 เพื่อจะเรียกร้องแต่ว่าตัวเราเองนั้นไม่ปฏิบัตินะครับแล้วก็ในอัลกุรอานนั้นอัลลอฮ์บอกไว้ในซูเราะห์อะไรในซูเราะห์ อัลฮุจรอตนะครับว่าโอบนะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนิรเราะญีมยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลายัสคอรกอมุมมินกอมินอาซาอัยยะกูนูค็อยรอมมินฮุมนะครับ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงอย่าให้หมู่ชนหนึ่งนั้น ดูถูกเหยียดหยามถากถางล้อเลียนเลยเยาะเย้ย ชนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะว่าคนที่ว่า ไปดูถูกเขานั้นน่ะคนที่ถูกดูถูกนั้นอาจจะดีกว่าคนที่ดูถูกเขาก็ได้นะครับเพราะนั้น แต่ว่าอันนี้คืออายะกุรอานในซูเราะห์อะไรในซูเราะห์อัลฮุจรอตแต่ในขณะเดียวกันที่คนที่เป็นดาอีผู้ที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์นั้นกลับนำเอาอะไรเอาสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยมาใช้ในเป็นการสื่อในการที่จะเรียกร้องผู้อื่นนะครับในการที่ดาอีนั้นผู้เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์นั้นกลับเอาวิธีการถากถางหรือว่าวิธีการอะไร เยาะเย้ยหรือว่าวิธีการ ดูถูกคนอื่นนั้นมาใช้ในการเรียกร้องคนไปสู่อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้อัลลอฮ์นั้นทรงกริ้วโกรธเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ที่ว่าเรียกร้องก็คือดาอีนั้นเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์โดยการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างนั้นขอให้เราทุกคนนั้นตรวจสอบตัวเองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์กริ้วโกรธหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรายังคงอยู่เหมือนเดิมนั้นนะครับหลังจากที่อัลลอฮ์ทรงได้กำจัดโรคภัยอันนี้ไปแล้วแต่เรายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วแล้วก็แน่นอนว่าอัลลอฮ์จะส่ง อาซาบที่รุนแรงมากกว่านี้มาซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้บอกชัดเจนในซูเราะห์อะไร ซูเราะห์อัลอันอามนะครับอายะที่62นะครับ อัลลอฮ์ทรงได้ตรัสไว้ว่า กุลมายุนัจญีกุม กุลมายุนัจญีกุมมินซุลมาติลบัรริวัลบะฮริตะดอูนะฮูตะดัรรุอะวะคุฟยะละอินอันจานามินฮาซิฮิลานะกูนันนะมินัชชากิรีนจงกล่าวเถิดว่า ใครเล่าจงกล่าวเถิดว่าใครเล่าที่จะอะไร จะช่วยเหลือสู่เจ้าทั้งหลายนั้นให้รอดพ้นจากความมืดมนของ แผ่นดินและก็ความมืดมนของท้องทะเลหมายถึงว่าเขาเดินทางไป ในทะเลทรายหรือว่าในทะเลนั้นอ่ะแล้วมี ก้อนเมฆหรือว่ามีพายุมืดดำมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เขาเกรงกลัว คนที่เดินทางแล้วรู้สึกกลัวว่าจะเกิดพายุหรืออะไรทำให้เขา ตายนะครับให้ถึงแก่ความตายแล้วก็ พวกท่านทั้งหลายนั้นขอดุอากับเขาขอดุอาจากอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ด้วยความอะไรด้วยความอ้อนวอนด้วยความเงียบด้วยความแผ่วเบานะครับขอให้รอดพ้นจาก ขอว่าไงว่าถ้าพระองค์นั้นทรงโปรด ทำให้เรารอดพ้นจากสิ่งนี้นะก็คือว่าภัยพิบัติหรือว่าพายุที่กำลังมามืดทั้งทั่วฟ้าทั่วทะเลนะครับ ถ้าเขาก็คืออัลลอฮ์นั้นถ้าพระองค์นั้นช่วยเหลือเรา แน่นอนว่าเรา บอกว่าย้ำเลยนะว่าละนะกูนันนะมินัชชากิรีนแน่นอนว่าพวกเรานั้นจะเป็นผู้ที่อยู่ในบรรดาผู้ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับ แล้วเป็นไงต่อหลังจากนั้นกุลิลลาฮุยุนัจญีกุมมินฮาวะมินกุลลิกัรบินซุมมะอันตุมตุชริกูนนะครับจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าอัลลอฮ์นั่นแหละเป็นเพียงพระองค์เดียวที่จะสามารถช่วยสู่เจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นจากความมืดมนหรือว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นก็คือว่า พายุที่กำลังจะเกิดขึ้นและจากทุกๆอะไรทุกๆภัยพิบัตินั่นเองทุกๆความเหนื่อยยากทุกๆความทุกข์ยากเช่นเดียวกันอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์ยากทั้งหมดเลยแต่ถ้าว่าอะไรซุมมะอันตุมตุชริกูน ต่อมาแล้วนะครับแต่ถ้าว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นก็ตั้งภาคีกับพระองค์อีกนั่นเองนะครับหมายถึงว่า มนุษย์เนี่ยคือเราพอเราได้รับความเดือดร้อนแล้วเราก็ขอต่ออัลลอฮ์นะครับแต่พอเรารอด อัลลอฮ์ให้เรารอดพ้นจากความเดือดร้อนแล้วนั่นแหละเราก็กลับไปสู่สภาพเดิมนั่นเองนะครับนี่อัลลอฮ์บอกไว้ชัดเจนเลยในซูเราะห์อัลอันอามนะครับ กุลฮุวัลกอดิรุ เป็นอย่างนั้นใช่ไหมนะครับ ในเมื่อเรานั้นกลับมา พ้นเข้าสู่ฝั่งแล้วด้วยความปลอดภัยแล้วเราก็ทำชิริกต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าอะไรกุลฮุวัลกอดิรุอะลาอัยยะบะอะซะอะลัยกุมอะซาบัมมินฟาวกิกุมเอามินตะฮติอัรจุลิกุมเอายัลบิซะกุมชีอะวะยุซีกะบะอฎกุมบะซะบะนะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงมีความสามารถเป็นผู้ทรงอานุภาพในการที่จะส่งอะไรอาซาบการอะไรอาซาบการลงโทษนั่นน่ะให้มาอะไรอายะบาซะอะลัยกุมมินฟาวกิกุมจากข้างบนนะครับอาซาบที่จะมาแบบไหนก็แล้วแต่มาจากข้างบนเอามินตะติอัรจุลิกุมหรือว่าเอามาจากเบื้องใต้ของเท้าของพวกเจ้าอาจจะเป็น แผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เอายัลบิซะกุมชีอะแล้วก็ทำให้พวกเจ้านั้นเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นหมู่เป็นคณะแล้วก็อะไรแล้วก็มาทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เข่นฆ่าซึ่งกันและกันในหมู่พวกเจ้าเอง เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ทำได้หมดเลยอุนซุรไกฟนุศริฟุลอายาตละอัลละฮุมยัฟกอฮูนจงดูเถิดจงพิจารณาเถิดนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นทรงแจกแจงสาธยาย อายะห์กุรอานสัญญาณของพระองค์ได้แบบไหนให้ชัดเจนเพื่อเจ้าจะได้เข้าใจละอัลละฮุมยัฟกอฮูนเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายเพื่อพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้อะไรเข้าใจนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจว่า อัลลอฮ์นั้นทรงทดสอบเราส่งอาซาบมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็ขอให้เรานั้น เป็นบทเรียนกับเราว่าอัลลอฮ์นั้นจะส่งการลงโทษมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแม้แต่ถ้าเรานั้น แม้แต่เรากำลัง วิตกกังวลกับเรื่องของอะไรกับเรื่องของโรคของภัยบาลาอันนี้นะครับโรคเนี้ยโรคระบาดเนี่ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าความตายน่ะมันไม่ได้มาตรงนี้นะครับ เรากลัวว่าจะเกิดโรคระบาดซึ่งถ้าเราเป็นโรคนี้อัลลอฮ์ก็รักษาหายได้แต่ถ้าว่าความตายนั้นน่ะถ้าสมมุติว่า อัลลอฮ์ให้กำจัดโรคนี้ไปนั้นน่ะแล้วเราขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้สวมหมวกกันน็อกน่ะด้วยความเร็ว60กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงน่ะความตายมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นตรวจสอบตัวเราเองแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นความตายนั้นมาได้ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นก็ขอให้เรานั้นกลัวอัลลอฮ์แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่ว่าจะกลับไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันที่น่ากลัวนะครับมากกว่าโลกนี้เสียไม่รู้เป็นเทียบไม่ได้นะครับก็คือวันกิยามะฮ์ซึ่งลูกจะวิ่งหนีจากพ่อแม่แม่จะวิ่งหนีจากลูกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นนะครับ ขอให้เราเกรงกลัวในวันนั้นแล้วก็เตรียมตัวแล้วก็กลับตัวกลับใจนะครับกลับตัวกลับใจ ทบทวนตัวเองทบทวนบทบาทของตัวเองว่าเรานั้นได้ทำตามบทบาทแล้วหรือยังนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นผมไม่มีเวลาที่จะยังมีอีกหลายๆอย่างที่เราจะควรจะนึกถึงแต่ว่าเวลามันจำกัดนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับว่าขออัลเลาะห์ทรงโปรด นำเอาโรคนี้ออกไปจาก สังคมมุสลิมและก็สังคมโลกแล้วก็ให้เรานั้นนะครับกลับตัวกลับใจและให้เรานะให้ทรงโปรดอะไรปกป้องเราให้พ้นจากโลกนี้แล้วก็ให้เรานั้นกลับตัวกลับใจกลับไปหาอัลลอฮ์นะครับหลังจากที่โลกนี้ สิ้นสุดไปแล้ว ถูกกำจัดไปแล้วอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม